สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดียามเช้า ตี 5ไปทำงานค่ะทุกคน ฝนปรอยๆนะคะ ฝนตกปรอยๆ ทักทายจากประเทศเดนมาร์กนะคะ บรรยากาศยามเช้า หนาวค่ะทุกคนมีลมด้วยนะคะ มองไปข้างหน้าให้ดีนะคะเผื่อเจอหมาจิ้งจอก เพราะว่าเจอหลายเช้าแล้วค่ะตรงสะพานนี้ โอ้อันนี้ไม่เจอ นกกระต่ายค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ไหนไหนสองนู่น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 วิ่งอยู่นู่นค่ะ กระโดดหยองหยองเลย มืดจัง <laughs> ตัวใหญ่ด้วย จะออกมาหากินยามเช้า ตอนคนยังไม่ตื่นนะคะ เห็นกระต่ายไหมคะเมื่อกี้นี้ <laughs> กระต่าย กระโดดหยองหยอง ที่สนามฟุตบอลนี่นะคะ แต่มืด ดูค่ะ เหมือนเมฆหมอก ถนนก็เปียกนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตก ใครอะ สวัสดีค่ะแม่ทิน ขอบคุณนะคะ แม่ทิน <laughs> ไปไม่ตรงจังหวะ ที่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆค่ะ มันเหมือนไงอะเหมือนละอองมากกว่า ไม่ใช่ฝนตกอะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไหนเนาะมองไม่เห็นโปรไฟล์สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ แวะมาทักทายค่ะ นี่เขาก็ประดับไฟคริสต์มาสแล้วนะคะนี่ บรรยากาศหนาวนะคะ คุณอะไรล่ะ มองไม่เห็นชื่อนะคะ ตัวหนังสือมันเล็กเนาะก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหวัดดีนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือเล็ก แล้วก็ <laughs> มองทางด้วยค่ะ ขึ้นได้ก็จะได้ขึ้นตอนเช้าเป็นบางวันนะคะ ถ้าวันไหนอากาศแย่ หรือว่า เราออกจากบ้านช้าก็ไม่ได้ขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็จะขึ้นรอบบ่ายเนาะค่ะ เลิกงาน 10 กว่านาที วันนี้เหมือนจักรยานอืดจังเลย ปั่นจักรยานก็ <laughs> น้ำมูกไหลนะคะ มีบ้านก็ไปทิ้งจดหมายน้อยไว้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวตามกลับไปนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวหา ก็ต้อง ถ้าไปเที่ยวหาก็ บ้านเราก็คงจะนอนกันแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าใกล้คริสต์มาสงานเยอะค่ะ แพ็คเป็ด แพ็คเนื้อ แพ็คไส้กรอก บางวันก็เลิกถึง6 โมงเย็นนะคะ ออกจากบ้านตี 5นี่ กลับเข้าบ้านก็ มืดค่ะ ช่วงนี้งานเยอะขอทำงานก่อนค่ะ ถ้าไปเที่ยวหาพี่ๆเพื่อนๆบ้านไหนช้าก็ต้อง ขอโทษนะคะ ตอนนี้ตี 5:08 นาที เป็นซอยเล็กแล้วก็ไฟแดงแล้วก็ดู <laughs> ว่ามีรถออกมาไหม ไม่มีรถออกมาเราก็ไปได้ค่ะ นี่ก็มีลมอยู่นะคะเนี่ย มาตรงนี้ลมจะแรงหน่อย เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำ โอ้ ไปเที่ยวบางแสนกลับบ้านยังคะแม่ทิน ทะเลน่าเที่ยวเนาะบ้านเราอากาศดี ตรงนี้เขาก็ทำถนนอีกนะคะ เห็นไหม ที่นี่ เวลาเขาทำถนนเขา มีไฟแดงด้วยนะคะ <laughs> ให้รถสวนเนาะ เพราะว่า ทางวิ่งได้ทางเดียว เช้านี้อยู่ที่7องศานะคะทุกคน ประดับ รั้ว สวยงาม เดี๋ยวรอเดือนธันวาค่ะ ไฟจะระยิบระยับ เพราะว่าเป็นเดือนคริสต์มาส ดูใบไม้ค่ะเยอะมาก รู้ว่าจนต้อยต่ำ อยากร้องเพลงก็ร้องไม่ได้นะคะ อยากร้องเพลงก็ร้องไม่เป็นนะคะ นี่ เข้าล็อกต้นไม้แล้วค่ะทุกคน สวยงาม มาทางนี้ถนนแห้งค่ะทุกคนเห็นไหม ทางทะเลมืดตึ๊บ วิวข้างทางสวยมาก ใบไม้สีเหลือง เข้ากับแสงไฟ สวย เดี๋ยวก็ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ อันนี้รถไปส่งของที่บริษัทด้วยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณนั่น ขอบคุณนะคะ ไปเบิ่งผู้บ่าวก็บ่ได้เห็นหน้า <laughs> ไปเบิ่งผู้บ่าวก็บ่ถ่ายหน้าให้เบิ่ง เห็นแต่ไกลๆว่าซั้น โอ้วันนี้เก่งจังเลย ยังไม่ถึง 20 นาทีเลย ถึงที่ทำงานพอดี 20 นาทีค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ถึงละ ยังไม่ถึงที่จอด เลี้ยวดีๆ ตรงนี้มีหลุม ตรงนี้มีหลุม ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่ไงคะเห็นไหม รถมาส่งของเมื่อกี้นี่ อึ๊บ เบรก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  เอา มืดตึ๊บ <laughs> มืดตึ๊บนะคะ สร้างคนมาก่อนจากจอดจักรยานมาตรงหม่อง ขอบคุณนะคะแม่ทีนขอบคุณคุณน่านค่ะ เดี๋ยวเลื่อนลงดูซิใครอยู่ข้างบน คุณนาดิส คุณชื่ออะไรอ่ะ นันดา นันดาเหรอ ชื่อนันดาเหรอ สวัสดีนะคะ ขอบคุณหนาวไหมครับ หนาวค่ะ หนาวหนาว แล้วก็ หรูหรานะคะ ลอยช่องทางมาสั้น สวัสดีนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ลงแล้วค่ะคุณน่านแม่ทิน ขอบคุณนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ